จากนั้นนะครับ เราก็นำค่าต่างๆเข้ามาแทนในสมการนี้นะครับเราก็จะได้ว่านะครับ T infinity หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ฮะ ก็คือ ยี่สิบ นะครับ ลบด้วย Q นะครับ Q ก็คือ สองร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งหก สองร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งหก คูณกับความต้านทานนะครับ การพาความร้อน การพาความร้อนก็คืออะไรครับ หนึ่งส่วน เอช หนึ่ง เอ นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ ลบ สองร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งหก คูณด้วย หนึ่ง หารด้วย เอช หนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ในโจทย์ เอช หนึ่ง ก็คือ สิบ นะครับ เอช หนึ่ง คือ สิบ คูณกับ A A ก็คือ ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ศูนย์จุดแปด คูณกับ หนึ่งจุด ห้า เราก็จะได้อุณหภูมิที่จุดเริ่มต้นมีค่าเท่ากับ ครับ ยี่สิบ ลบด้วย สองร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งหก นะครับ คูณด้วย หนึ่ง หารด้วย สิบ หาร ศูนย์จุดแปด หาร หนึ่งจุดห้า ลบ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ ลบ สองจุดหนึ่งแปด องศา C นะครับ เป็นไงบ้างครับ พอที่พอเข้าใจนะ นะครับ จากอุณหภูมิ นะครับ ยี่สิบ มาเป็นลบสององศานะครับ น้องๆลองไปหาอุณหภูมิที่จุดที่สองดูนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ครับ ตอนนี้อาจารย์ก็จะมีตารางนะครับ ให้ไปฝึก ฝีมืออีกเยอะเลยนะครับ ลองไปดูนะครับว่า ตรงเนี้ยน้องๆจะได้คำตอบตรงกับอาจารย์หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับเป็นหัวข้อที่ นะครับ คล้ายๆกันกับหัวข้อที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นในเรื่องของตัว ในเรื่องของ ผิวสัมผัสนะครับ ในกรณีนะครับที่ ผิวสัมผัสไม่เรียบนะครับ ในเรื่องในในการทำงานจริงนะครับ ผิวสัมผัสก็จะไม่เรียบอยู่แล้วนะครับ ก็จะเกิด thermal resistance ขึ้นมานะครับ เป็น thermal resistance เกี่ยวกับ ผิวสัมผัสนะครับ หรือ thermal resistance contact นะครับ หรือ อาร์ ซี นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะทำให้การนำความร้อนเนี่ยต่ำลงนะครับ เห็นว่าจากในรูปนะครับ ดูจากในรูปนี้นะครับ เห็นไหมครับ จากที่ ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่คำนึงถึงตัว thermal resistance contact นะครับ นะครับ อุณหภูมิก็จะลดประมาณนี้ นะครับ แต่เมื่อเกิด contact ขึ้นนะครับ ปุ๊บ อุณหภูมิก็จะ ถ่ายโอนได้น้อยลง นะครับ นะครับ ซึ่งตัว thermal resistance contact ตัวนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความขรุขระคุณสมบัติวัสดุในเรื่องของอุณหภูมิ ความดันนะครับ หรือว่าเป็นในเรื่องของตัว fluid นะครับ ระหว่างตัว contact นั้นด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ มีผลต่อการนำความร้อนทั้งหมด นะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีนะครับที่มีการ สัมผัสกันของผนัง นะครับ ที่ ไม่ได้เป็นดังตัวอย่างละนะครับ อย่างเช่นถ้ามี มี การสัมผัสกันแบบ แซนด์วิชนะครับบนล่างแบบนี้นะครับ ตัว thermal resistance นะครับ เราก็สามารถ คิดได้ คล้ายๆเดิมนะครับ แต่นะครับ แต่ตัว R นะครับ หรือ thermal resistance ตัวนี้นะครับ จะคิดเหมือนกับการต่อ ขนานนะครับ ต่อขนานนะครับ ซึ่ง การต่อขนานนะครับ R total นะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับหนึ่งส่วน R total มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง หรือค่า total จะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง คูณ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกด้วย อาร์ สอง นะครับ นะครับ ต่อมาครับ ในกรณีที่เป็นหลายๆละ เริ่มมี สาม ผนังแล้วนะครับ ซึ่งคู่แรกนะครับจะต่อกันแบบ ขนาน นะครับ แล้วคู่ต่อมาจะเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ ก็สามารถทำได้คล้ายๆกับวงจรไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่าจากรูป นี้นะครับ ชุดแรกนะครับจะเป็นการต่อนะครับแบบขนานนะครับ แล้วก็ต่อแบบขนานก่อน นะครับ จากนั้นครับพอรวม เค หนึ่ง กับ เค สอง เข้าได้ เราก็เอา เค หนึ่ง บวก เค สอง นะครับ ไป รวมกับ เค สาม นะครับ ครับ และ นะครับไปรวมกับ การ convection ด้วย ก็จะได้เป็น R total นะครับจะมีค่าเท่ากับ อาร์ หนึ่ง สอง บวกด้วย อาร์ สาม แล้วก็บวกด้วย R convection นะครับ คู่ หนึ่ง สอง นะครับ เป็น แบบขนานจะบวกกันแบบนี้นะครับ ส่วนคู่ สาม กับ convection ก็จะบวกกันแบบปกติ นะครับ โดยที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ จะเป็นการนำความร้อน นะครับ อาร์ สอง ก็จะเป็นการนำความร้อน นะครับ อาร์ สาม เป็นการนำความร้อน ส่วน R convection ก็คือการ พาความร้อนนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ในการคำนวณก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ นะครับนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง นะครับ ลองไปดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างที่อาจารย์อยากให้นักศึกษาลองทำดูนะครับ ว่าถ้า นะครับเงื่อนไขจากในรูปในสไลด์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วข้อมูลที่เหลือจะเป็นอย่างไร นะครับ มีอยู่ให้สองสไลด์ นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นในเรื่องของตัวผิวนะครับของตัว คีบระบายความร้อนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ คีบระบายความร้อนนะครับ ก็จะมี พลังงานในการถ่ายโอนความร้อนนะครับ โดยใช้การ convection นะครับ ก็จะมี แนวทางที่ในการเพิ่ม ความสามารถ ในการถ่ายโอนความร้อนของฟินได้ครับ ก็จะมีสองแนวทางครับ ก็คือจากสมการนี้นะครับ ตัวที่สามารถ เพิ่มได้ก็คือตัว Heat Transfer Coefficient นะครับ หรือ พื้นที่ผิวสัมผัสนะครับ จะเห็นว่าส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะไปพัฒนาตรงนี้นะครับ ที่น้องๆ ได้เห็นนะครับ คือเพิ่ม ขนาดของฟินนะครับ หรือเพิ่มพื้นที่ผิวนะครับ ให้มันถี่มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีขึ้น นะครับ นะครับอ่านี่เป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์ นะครับ ซึ่งนะครับ ในเรื่องของการนำความร้อนสามารถเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ฟินได้ นะครับ ถ้าดูจากสมการนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายที่เข้ามาตรงนี้นะครับ การถ่ายโอนความร้อนในการนำนะครับ จะมี ฝั่งออกนะครับ ก็จะมี ค่าเท่ากับ การถ่ายโอนความร้อนด้วยการนำ และฝั่งด้านบนที่สัมผัสกับอากาศก็ การถ่ายโอนความร้อนด้วยการผ่านะครับ ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนด้วยการผ่าน นะครับ มีค่าเท่ากับ เอส พี ดี เอ็กซ์ คูณกับ T ลบ T infinity นะครับ จากนั้นครับ ย้ายนะครับ ย้ายทำการย้าย นะครับ ตัวแปรนะครับ จากฝั่ง ซ้ายมาฝั่งขวานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้เป็น Q conduction x บวก delta x ลบด้วย Q conduction x นะครับ หารด้วย x นะครับ บวกด้วย เอช พี T ลบ T infinity นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ โดยประมาณนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ แต่จะเอาไปใช้ยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูในบทต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับบทนี้ ขอบคุณน้องๆมากครับ